สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คุณครูแม่เหมียวแล้วก็ เอฟ ซี หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้ออันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกินเบิ่งดูค่ะเนาะมื้อนี้ก็ได้หน่อไม้ไผ่ป่าเด้อมีจักผู้ใดเอามาให้นะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นคนตรงข้ามบ้านนี่ล่ะเอามาฝากเนาะคุณครูก็เลย เพิ่นหูจักว่าคุณครูมักแกงหน่อไม้ ก็เลยเอาหน่อไม้ไผ่ป่ามาให้อันนี้จะเป็นลำต้นยาวๆเนาะภาษาบ้านครูจะเอิ้นว่าเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวต้นเป็นเหี่ยวคือมัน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 สูงแล้วมันก็สิเกาะออกมาเนาะค่ะเกาะเอาไม้เกาะเอา ก็สิเตรียมแกงหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เลิกเรียนมาแล้วก็อยากได้อยากกิน แกะแกะแกะซะก่อนแกะแกะ ต้องแกะซะก่อน นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งว่าการแกะของคุณครูจะเป็นแบบใดมีความเนาะค่ะ เดี๋ยวคุณครูสิแกะไปนำนะคะเว้านำกันม่วนๆไปนำกันเนาะค่ะเพราะว่า ค่ำๆมาตอนแลงกะจะเฮ็ดกับข้าวคุณยายเพิ่นบ่ได้กินนำดอกค่ะหน่อไม้เพราะว่าเพิ่นย้านเพิ่นเจ็บแข้งเจ็บขาเนาะกำลังเป็นโรคเกาต์นะคะเป็นโรคโรคเกาต์เทียมเพิ่นว่าซั่นเด้คุณหมอเพิ่นว่าเป็นโรคเกาต์เทียม ก็งดแหละเนาะอาหารหน่อไม้พ่อๆแม่ๆหลายๆคนที่อยู่ ที่อยู่หยังก่อนที่อยู่แดนไกลเนาะค่ะอยู่แดนไกลแม้กระทั่งอยู่ในกรุงเทพแท้ๆนี่ก็คือกัน โอกาสที่ได้กินมื้อวานนี้เนาะค่ะมันก็ มันก็จักยากจักหน่อยเนาะค่ะเฮาซื้อเขาเจ้าแกงเขาเจ้าก็แกงเป็นภาพรวมแม่นบ่แกงเป็นภาพรวมเพราะว่าเพื่อคนภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้เพราะฉะนั้นก็รสชาติมันอาจจะบ่ถูกใจปานใดคุณครูแม่เหมียวนี่ ถือว่าเป็นมือโปรในการแกงหน่อไม้เลยพี่น้องเด้อ <laughs> มักคักมักคักมื้อน่ะก็ยังว่านัดกับอันย่าน้องมานะนี่ก็บอกย่าว่าสิไปกินแกงหน่อไม้นำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าสิไปกินอย่างอื่นเลยได้รับแกงไปก็แกงลัดซะก่อนแกงดู จักหน่อยก็สิเป็นโรคเกาต์โรคอิหยังคือยายก็สิบ่ได้กินคือว่าล่ะเนาะค่ะกินซะก่อนขอขออนุญาตกินซะก่อนมื้อนี้ อ่ะนะคะนี่ได้มาแล้วแกะมาเฮาก็ตัดออกเนาะค่ะ เอาตรงแข็งตรงอ่อนคือว่าล่ะเนาะค่ะ เอาไปทุบๆได้ผลมันจะหอมๆมื้อวานนี่เว้าเรื่องแกงหน่อไม้นะคะเว้าเรื่องแกงหน่อไม้เว้าเรื่องหมกหน่อไม้ ก็ สิได้กินคือว่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สิได้กินคือว่า สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะมักมักอันเป็นป่องๆคือนี่บอกว่าเป็นเงินเป็นเงิน เฮ็ดเป็นเงินไหมคะนี่ <laughs> มันยังอ่อนๆเขาก็อันนี้ไปนะ อ่ะได้แล้วหนึ่งลำ เอา นะคะ วิถีชีวิตของคนอ่าในเมืองแต่อยู่อยู่ใกล้เมืองเด้อครูแมวเหมียวก็ได้ตัดเป็นท่อนอะไรแข็งก็ตัดออก เก่งหาหน่อไม้ก็เก่งคู่มือหากบ่ได้หาดอกมีคนเอามาให้แน่มี ซื้อเอาแน่เนาะค่ะก็จะเป็นแบบนั้น ยานางก็อยู่หน้าบ้านอยู่ในบ้านครูก็มีเลยค่ะต้นยานางก็ได้ นะเว้าเรื่องหมอลำก็ม่วนคือว่าล่ะเห็นเห็นน้องมานะบ่สำบาย ก็เป็นห่วงเป็นห่วงเลยเนาะค่ะว่าเป็นอาจจะเป็นเพราะหนึ่งพักผ่อนบ่เพียงพอ นอนน้อยตากฝนตาก แดดหลบไปหลบมาเนาะนอนดึกนะคะนอนดึกบัดนี้เสร็จแล้วก็ ขึ้นมานั่งรถแอร์แหน่แม่นบ่ล่ะขึ้นมานั่งรถแอร์แหน่แล่นลงไปเต้นแหน่เนาะค่ะปวดเนื้อปวดตัวปวดคิงมีเบิดซุแนวแล้วเนาะค่ะนี่คือการสู้ชีวิตของเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะเข้ามานี่ อันนอกจากจะฝันของเจ้าของแล้วก็เป็นความหวังของครอบครัวเด้พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นกับปู่ย่าตายายปู่อ่านปู่กับย่าก็ คือกันเนาะค่ะอยากจะให้น้องได้หยังก็ อ่า ไปออกออกมาหาเงินเนาะค่ะออกมาหาเงินเจ็บไข้ได้ป่วยก็สงสารนะคะอาเพิ่นพ่อเพิ่นไปก็ต้องดูแลน้องอย่างดีเนาะค่ะเพราะว่าบางทีการการเราบ่ได้พักผ่อนนี่มันก็จะเฮ็ดให้ บ่เซาจักเทื่อเมื่อกี้นี่ก็บอกว่าไปฉีดยาเนาะ ไปฉีดยาคิดว่าจะหายมันก็บ่แม่นซ้ำบาดนี้เพราะว่ากลับไปแสดงอีกไปเต้นอีกมันก็ เนาะมันก็เฮ็ดให้ น้องบ่บ่บ่ดีขึ้นก็ให้กำลังใจเด้อมานะเด้อแล้วก็อย่างน้องอุ๋งอิ๋งก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ งานใดงานใดการแสดงอีหยังโอ้ เอฟ ซี ล้นเวทอกเวทีนะคะ ถือว่าน้องมา น้องมาแรงปังมากๆนะคะปังมากๆเลยนะคะก็ดินดีเด้เฝ้าติดตามน้องมา น้องมาตลอดก็ดีใจนำน้องเนาะแล้วก็คนอื่นๆนะคะแดนเซอร์คู่มื้อนี้ก็ มีหยังก็มีฮอดมาลัยเนาะพ่อๆแม่ๆก็ให้เนาะอันนี้ก็ดีเด้ก็ต้องสร้างความน่ารักเจ้าของขึ้นมาบางคนก็ถึงถึงกับร้องไห้ดีใจเนาะ ได้เงินได้คำนอกจากค่าจ้างบ่ได้ว่าล่ะค่ะบ่ว่าผู้ใดเนาะอันนี้ก็ได้ คุณครูแม่เหมียวก็ให้กำลังใจ <laughs> ผู้ใดมักแกงหน่อไม้คือคุณครูแหน่ <laughs> แกงใส่หยังเนาะเมื่อกี้เก็บผักอยู่หน้าอยู่หน้าบ้าน นะคะเก็บผักกับเก็บยานางเนาะค่ะอยู่หน้าบ้านอยู่ในเฮือนครูก็มีต้นยานางมันเป็นโคกเนาะเมืองสกลเนี่ยมันเคยเป็นมันเคยเป็นโคกเป็นดงนะคะ ตรงนี้ก็เอิ้นว่าเป็นพื้นที่หนองหานได้ฝนบ่ตกสองมื้อก็ ภารกิจก็รดน้ำต้นไม้เรียบร้อยนะคะปลูกหลายก็ <laughs> เวียกก็หลาย <laughs> เทิงเวียกเทิงตัดเทิงโอ้ยสารพัดแนวเลยค่ะคุณครูก็ได้เป็นคนดุค่ะดุ <laughs> ดุเวียกดุงาน <laughs> ดุเวียกดุงานเฮ็ดหน่อหมอกหน่อไม้หน่อมีไป อยู่บ้านกับยายสองคนละมีต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อค่ะที่ให้กำลังใจครูแมวเหมียวกับคุณยายเพิ่นฝากขอบคุณมาอยู่ค่ะว่าให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงแบบนั้นแบบนี้นะคุณยายเป็นคนที่จิตใจดีค่ะฮักแพง ลูกหลานนะคะ ครูก็คิดบ่ออกเลยเด้ถ้าเกิดบ่มีแม่มื้อใดเนาะเพราะว่าอยู่นำเพิ่นแบบเลี้ยงตั้งแต่พ่อมีชีวิตอยู่เนาะจนกระทั่งพ่อเสียเนี่ย คันบ่มียายมื้อใดนี่ก็คิดบ่ออกเลยเด้ค่ะว่าสิสิเป็นแบบใดสิอยู่แบบใด เพราะว่าอยู่กับเพิ่นมาดนมานานอีหลีค่ะเลี้ยงกันแบบอยู่นำกัน อ่าแบบ แบบแทบจะบ่ได้หนีออกจากกันได้ได้สามร้อยหกสิบห้าวันนี่ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หกสิบห้าสามร้อยหกสิบห้าวันสามร้อยหกสิบหกวันนี่ครูแมวเหมียวเต็มร้อยเลยนะ บ่ได้หนีจากยายแม้แต่มื้อเดียวนะคะไม่ได้หนีจากคุณยายแม้แต่มื้อเดียวเพราะว่า หนึ่งล่ะถ้าเกิดอ่าลูกเต้าไก่เพิ่นมาหานะคะมุกวรพงษ์ไก่เพิ่นลงมาหาคุณครูก็บ่ได้ลงไปกรุงเทพเลยเด้อค่ะบ่ได้ไปเพราะว่าหนึ่งล่ะ มีมีภาระที่ต้องดูแลแม่เนาะสิ่งเดียวที่เฮ็ดตอบแทนได้ก็คือการดูแลเพิ่นอยากไปหันอยากไปเที่ยวคือหมู่นี่ถามว่าอยากไปเที่ยวคือหมู่บ่โอ้ยสุดแต่อยากไปคุณครูก็ได้เนาะแต่ว่าก็ตอนเป็นเด็กน้อยเด็กเรียนก็นักศึกษาก็ สะสมไว้หลายแล้วล่ะเนาะค่ะสะสมไว้หลายแล้วณมื้อนี้ก็อดเอาซะก่อนเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นอ่าหยังก่อน ยังอยู่นำเฮาอยู่เพิ่นก็บ่ค่อยบ่ค่อยแข็งแรงหลายๆคนก็บอกว่าเออบางทีเอายายมาคุยในโซเชียลเนี่ยอาจจะเฮ็ดให้ยายอ่าแข็งแรงเนาะได้คุยเล่นกับหมู่เพราะว่าเพิ่นน่ะเบิ่งหมอลำเบิ่งรายการอ่าทีวีโดยเฉพาะช่อง Workpoint เพิ่นถึงเห็นอุ๋งอิ๋งไงคะเพิ่นถึงรู้จักอุ๋งอิ๋งแล้วก็เบิ่งอุ๋งอิ๋งนำนำกันกับคุณครูมาแต่โดนๆเห็นบ่เพลงหยังก็เก็บคำพ้อห่อใส่กระเป๋าเพิ่นก็ยังรู้จักบ่คิดว่าเพิ่นสิ รู้บ่รู้จักเลยมื้อเช้านี้ นั่งกินข้าวนำแม่ก็เลยถามแม่ว่าแม่ยังเบิ่งหมอลำอยู่บ่เพิ่นว่ายังเบิ่งก็เบิ่งหั้นน่ะเนาะก็เห็นนะครูแม่เหมียวโพสต์หยังเพิ่นก็เห็นเพิ่นว่าซั่นเนาะก็เบิ่งแล้วก็เห็นหลามานะน้อยเป็นแบบใดคุณครูก็ชวนเพิ่นไปทำบุญอยู่ได้ค่ะมื้อที่จะไปเฮ็ดบุญอยู่บ้านนอกก็บอกว่าให้ยายแข็งแรงเด้อให้ยายแข็งแรงเพราะว่าครอบครัวเฮาแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ของน้องมานะก็สิไปทำบุญนำกันจังซี่นะค่ะก็เลยชวนเพิ่นไปให้เพิ่นเซา เดี๋ยวจะมาตามเบิ่งเด้อว่า อ่าหน่อไม้หม้อนี่สิรสชาติหน้าตาเป็นจั่งใดเดี๋ยวพ้อกันจ้า <laughs> แกะก่อนแกะก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้นะคะที่แกะแล้วพร้อมกับย่านางนะคะ เขามาอยู่ใส่แล้วเนาะบาดนี้เนาะ <laughs> นะคะเดี๋ยวก็จะเตรียมการถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อผลผลิตของคุณครูสิเป็นจังไดเป็นตะกินตะแซ่บบ่แกงไว้อีหลีเลยค่ะบ่ได้ใส่อย่างอื่นเลยแกงหน่อไม้จริงๆค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำใบยะนางคุณครูแมวเหมียวก็ใส่วิธีการ ยองขยี้ของบ้านเฮานี่แหละเนาะค่ะเนาะแล้วก็ตามไปด้วยตำข้าวเบื่อเนาะข้าวเหนียวแช่น้ำไว้ นะคะก็จะใส่แรงข้นแรงคู่แม่เหมียวในการตำพร้อมกับผักกาดตรงไข่ผักหวานได้เอามาใส่นะคะบ่บ่ได้ใส่เนื้อบ่ได้ใส่อย่างอื่นเลยเลยค่ะพร้อมกับปลาแดกนัวปลาร้านัวๆที่ฝีมือของคุณยายกับคุณครูแม่เหมียวได้ทำไว้เด้อจ้ะเด้อเอาตามตามตาม อ้าวแกงหน่อไม้ของครูแม่เหมียวกะเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเตรียมซุปมีปลาหมึกด้วยมีเห็ดมีผักก้านตรงแล้วก็หอมด้วยผักขะแยงเลยค่ะเด้อแซ่บแซ่บแซ่บจ้าฝีมือคุณครูแมวเหมียวนะคะ กินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ